มึงลืมกระเป๋า แล้วมึงก็หลอกกูด้วย เฮ้ย หัว
มาเล่นน้องหนูพี่เหรอ
มันเป็นสายตำรวจพี่
สายตำรวจ
ไพ่ส่งเสียงไห่สายสมอนขอให้ถือหวยสวดเลยนะคะ
เด็กชอบ Carnation UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
ใหม่ Colgate Optic White O2 มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน 3 วัน
วันนี้เสียงของคนไทย จะกลายมาเป็น
ราคามหาชนใหม่
ตัด ตัด และตรึงราคาถึง 22 มีนาคมนี้ ที่โลตัสทุกช่องทาง
ผู้หญิงที่ขยันทำงานเนี่ย มีเสน่ห์เนาะ ขอแนะนำเครื่องดื่มตราวีแมนแบล็กมีสารสกัดจากชาเขียว Q10 คอลลาเจน และ zinc ว้าว และขอแนะนำเครื่องดื่มตราวีแมนพิงค์มีทอรีน วิตามินซี 200%กลูตาไทโอน และ zinc ใหม่เครื่องดื่มตราวีแมน
New Fortuner Leader สัญลักษณ์ใหม่แห่งความสำเร็จสำหรับผู้นำที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณกับ Fortuner Leader Generation
คนเราเป็นหวัดได้ทั้งปี เมื่อเป็นหวัดดีคอเจน ตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สูตรใหม่มาแล้ว Baby Love Day Night Pants ปรับสูตรเก่งขึ้น เพิ่มการซึมซับถึง 9 ชั่วโมง โดย Super Miracle Gel พร้อมขอบขาล็อก 2 ชั้น สูตรใหม่เก่งกว่าเดิม ป้องกันรั่วซึมดีกว่าเดิม เพิ่มคุณภาพคุ้มเกินราคา
รู้นะไม่รู้ใครเทปพิเศษในทีม อร่อยไม่ซ้ำย้ำให้ดูอีกที
แค่มือคำก็ได้ลูก
รู้หน้าไม่รู้ใครทุกวันเสาร์เวลา 18:20 น.
เราจะมีการทดสอบระหว่างการแข่งขันค่ะ
ทำไม่ได้เลย พยายามแล้วอะ
ได้แค่นี้เองเหรอ
เห็นแก่ตัวว่ะ
ถ้าตอนนี้มันยังไม่พอมันก็ต้องพยายามมากกว่านี้นะ
เจอกัน
ฉันคิดว่าคุณเกื้อน่าจะเป็นไอ้ขี้เมาที่ฉันเจอข้างกองขยะที่คอนโดแกวันนั้นน่ะ
นี่มันพรหมลิขิตชัดเลยนะไอ้อัน
ฉันว่าฉันจะเลิกกับนุชอะ
ก็ได้พิมพ์นัดเวลามาเนาะ
ที่สุดของหัวใจ คืนนี้ 20นาฬิกา20 นาทีดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ตรุษจีนนี้ลดให้แบบข้นๆเลยครับ
ถึง 31 มกราคม 2566
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิ
วันนี้น้ำมันเครื่องเริ่มต้นเพียง 650 บาท ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิ
ดนตรีชโลมใจ ความใสชโลมกายเภสัช Body Whitening Lotion ภาษากายของคนผิวสวย
เสน่ห์ในความเป็นไทยมีคุณค่าและน่าภูมิใจ เช่นเดียวกับกาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง ที่หอมกลิ่นกาแฟแท้จากธรรมชาติ 100%ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่โรสสายเข้มต้องลองนะคะ
พลังความชุ่มชื้นจากไฮยาลูรอนเพื่อผมของคุณ L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วยไฮยาลูรอนช็อตเติมความชุ่มชื้นให้ผมทันที ผมชุ่มชื้นนาน 72 ชั่วโมง นี่แหละผมเด้งสวยมีชีวิตชีวา Elseve Hyaluron Moisture จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
เมื่อก่อนตาก็อุ้มแม่หนูแบบนี้เลย วันนี้ถึงตาหนูแล้ว
ใส่ใจตัวเองก็สุขได้ว่าไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกของ Ensure Go ที่มี HMB พร้อมโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
มาให้ตาอุ้ม
คุณตาสู้สู้คุณตาสู้สู้หนูจะเก็บแม่ให้คุณตาค่ะ
เพราะความสุขไม่มีวันเกษียณ Ensure Go มี HMB
กับคนที่ชอบกี่รอบก็ได้กับคนที่ชอบ
เภสัช Body Whitening Lotion ภาษากายของคนผิวสวย